สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานปลาตะเพียนแบบเต็มตัวแบบง่ายๆกันค่ะ สวยงามน่ารักมากๆค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ TW ขนาด 12 มิลหรือว่าเบอร์ 2 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะกากเพชรสีขาว 1 ฝั่ง และอีก 1 ฝั่งก็จะเป็นสีพื้นในรูปแบบนี้ สวยงามมากๆค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 18 นิ้วจำนวน 2 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมา 1 เส้นก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ จับแนวเส้นพาดเข้าไปตรงฝ่ามือทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นสังเกตแนวเส้นจะมีเส้นด้านหน้าและเส้นด้านหลัง ให้เพื่อนๆจับเส้นด้านหลังนะคะ ให้ปลายเส้นยาวมากกว่าเส้นด้านหน้า 3 นิ้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นจับเส้นด้านหลัง วนคล้องนิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะ วนคล้องขึ้นมาในรูปแบบนี้ แล้วก็พาดกลับไปทางด้านหลังค่ะ จากนั้นเราเอานิ้วฝั่งซ้ายออกได้เลย และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะวงที่ 1 และวงที่ 2 ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ เส้นที่ 2 เพื่อนๆนำมาเลยค่ะ จากนั้นโค้งกึ่งกลางแนวเส้นค่ะ และต่อไปนะคะ เส้นที่ 2 ลอดเข้าไปด้านใต้ห่วงที่ 1 จากนั้นดันขึ้นด้านบน แล้วก็คล้องเข้าไปในห่วงที่ 2 เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปเพื่อนๆมองตรงส่วนของริบบิ้นคู่ทางด้านขวานะคะ จะมีเส้นด้านหน้าและก็เส้นด้านหลัง ให้เพื่อนๆจับเส้นด้านหลังนะคะ วนคล้องเข้ามาด้านหน้าในรูปแบบนี้ วนแนวเส้นมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้น ข้ามห่วงที่ 1 ลอดเข้าไปด้านใต้ห่วงที่ 2 ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นสังเกตแนวเส้นที่อยู่ตรงกลางตรงนี้จะมีเส้นทางด้านขวาและเส้นทางด้านซ้าย ให้เพื่อนๆจับเส้นทางด้านซ้ายนะคะ แยกออกมาให้เรามองเห็นตรงส่วนของแนวเส้นตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จับประคองไว้ แล้วก็จับเส้นทางด้านซ้ายมือ โค้งมาทางด้านหน้าฝั่งขวาตามแนวเส้นแบบนี้ และสอดลอดผ่านเข้าไปด้านใต้คู่ตรงกลาง จากนั้น ดันปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้เหรียญ1 บาท จากนั้นเราก็สอดเหรียญเข้าไปตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นยับได้ต้องค่อยๆดึงประคองไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆจับแนวเส้นตรงส่วนของเส้นด้านล่างตรงนี้ หันปลายเส้นนะคะพลิกขึ้นไปด้านบนแล้วก็จับให้ไปอยู่ด้านหลังริบบิ้นเส้นฝั่งขวาเส้นนี้ค่ะ จับเข้าไปให้อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแนวเส้นริบบิ้นที่ขนานกันระหว่างเส้นด้านบนและเส้นด้านล่าง จากนั้นค่ะ จับประคองไว้ให้คู่ขนานกันแบบนี้นะคะ และต่อไปเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายตรงนี้ จับแนวเส้นพาดลงมาด้านล่างให้ขนานกับแนวเส้นด้านล่างแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะคู่ล่างและคู่บนแบบนี้นะคะ และต่อไปจับเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาตรงนี้ โค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น แล้วก็จับแนวเส้นให้ขนานกันกับคู่ด้านบน กับแนวเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะเส้นทางด้านขวานะคะ จับเส้นที่อยู่ด้านล่างทางด้านขวาตรงนี้ โค้งขึ้นไปตามแนวเส้น แล้วสอดลอดผ่านเข้าไปด้านใต้เส้นริบบิ้นเส้นตรงกลาง จากนั้นดันปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆ พลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ จับแนวเส้นที่ชี้ขึ้นด้านบนตรงนี้ โค้งคว่ำลงเข้าหาตัวในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่อยู่ฝั่งขวา โค้งขึ้นไปด้านบนตามแนวเส้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นตรงกลาง จากนั้นก็ดันปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไป ค่อยๆดึงประคองให้กระชับมากยิ่งขึ้นทุกเส้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นของเรากระชับหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะตัดตกแต่งตรงส่วนของครีบหรือว่ากระโดงของเขานะคะ ให้ได้ระยะตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพื่อนๆจะตัดตรงส่วนของครีบหรือว่ากระโดงเป็นลักษณะมุมแบบไหนตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่เราตัดออกนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำตรงส่วนของเส้นริบบิ้น ที่เหลือยาวมากที่สุด2เส้นนะคะ เพื่อนๆเลือกมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการประกอบตรงส่วนของหางของเขานะคะ จากริบบิ้นที่เหลือตรงนี้แหละค่ะ วิธีการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมา1เส้นก่อนนะคะ จากนั้นยึดตรงส่วนของมุมฝั่งขวานะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมของเขาแบบนี้ค่ะ จากนั้นดันเข้าไปให้ลึก ตรงส่วนของใต้ท้องตรงนี้นะคะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดเลย แบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นก็สอดเข้าไปตรงฝั่งของมุมด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดอีกเช่นเดิม และขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงส่วนของปลายหางเราก็ตัดตกแต่งให้ได้ระยะตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อตัดตรงส่วนของหางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของปลาตะเพียนในรูปแบบนี้ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ